มาดูตัวอย่างที่สองอาจารย์ขออนุญาตแก้คำตอบหน่อยนะคะ เมื่อกี้เราได้มาเป็นลบหนึ่งส่วนเก้า คูณกับ square root เก้าลบ x กำลังสอง ส่วน x แล้วก็บวกกับ สี่ การนี้มาดูตัวอย่างที่สาม ตัวตัวอย่างที่สามมาดูเริ่มต้น ก็บอกว่าให้ใช้เทคนิคการอินทิเกรตโดยการแทนค่าฟังก์ชันตรีโกณ เราก็พิจารณาตัวส่วนเกิดขึ้น มาดูว่าตัวส่วนอยู่รูปแบบไหน สังเกตตัวส่วนอยู่รูปฟังก์ชันพหุนามที่ไม่สามารถแยกตัวประกอบได้ อาจารย์ก็จัดการ พิจารณา ตัวส่วน x กำลังสองลบ สี่ x บวกแปด อาจารย์ก็เป็น หน้ากำลังสอง ลบสองหน้าหลัง บวกด้วยหลังกำลังสองลบด้วยหลังกำลังสองแล้วมาบวกกับตัวด้านหลังสุดท้ายก็คือบวกกับแปดเกิดขึ้น การนี้มาดูตัวหน้าหน้าคือ x ลบสองหน้าหลังการนี้มาดูตัวหลังก็คือตัวนี้เกิดขึ้น อาจารย์สามก้อนนี้ต้องคูณได้เป็นลบ สี่ x หลังก่อนอาจารย์ก็เป็นเลขสอง ก็บวกด้วยหลังกำลังสอง ลบด้วยหลังกำลังสองแล้วก็บวกกับแปด อาจารย์ก็จัดการเท่ากับ ก็ใส่ตัวเลขเข้าไปไม่ขอโทษนะก็คือแยกตัวประกอบ จากก็แยกมาเป็น หน้าลบด้วยหลังกำลังสองหน้าคืออะไรเอ่ยหน้าคือ x หลังของอาจารย์ก็คือ สองอาจารย์ใส่ไป แล้วก็จัดการก้อนด้านหลังให้เสร็จเรียบร้อย ก็คือก้อนนี้เกิดขึ้น ลบสองกำลังสองเป็นสี่ลบสี่บวกแปดก็กลายเป็น บวกสี่ แล้วก็มาลองดูว่าอยู่รูปแบบไหนการจะดูว่าอยู่รูปแบบไหนก็ ดูก่อนว่าก็จัดอยู่รูปเป็น n ส่วนสองก็คือสองส่วนสอง จะพบว่า ตัวในวงเล็บ อยู่รูปแบบ ที่สองเกิดขึ้น รูปแบบที่สองคืออะไรเอ่ยก็คือทั้งหมดยกกำลัง n ส่วนสอง แล้วก็ a กำลังสองบวก u กำลังสองเกิดขึ้น ตอนนี้โจทย์ที่อาจารย์ กำหนดให้เรารู้แล้วอยู่รูปแบบที่สองเราก็เริ่มจัดการอินทิเกรตกัน ปุ๊บเขียนโจทย์ dx ส่วนด้วย x กำลังสองลบ สี่ x บวกแปด บอกว่าอยู่รูปแบบสอง รูปแบบสองคืออะไรเอ่ยมาดูกัน รูปแบบที่สองก็คือ u เท่ากับ a tan theta เมื่อกี้เราสามารถจัดอยู่รูป เมื่อกี้เราแยกมาแล้ว มันอยู่รูปอะไรเอ่ย ก็คือทั้งหมดยกกำลังสองส่วนสอง x ลบสองกำลังสองบวกกับสี่ ก้อนด้านหน้าของของอาจารย์คือ u กำลังสอง งั้น u เดียวของอาจารย์คือเท่ากับ x ลบสอง ก้อนด้านหลังของอาจารย์คือ a กำลังสอง a เดียวของอาจารย์เป็นสองก็คือสอง tan theta อาจารย์ต้องการ x เดียว เริ่มต้นก็ย้ายข้างเป็นสอง tan theta บวกสอง เราก็จะตัวนี้แหละ มาจัดการ แปลงว่าแต่ละตัวแปลงเป็นฟังก์ชันตรีโกณได้ยังไง คราวนี้เราจะมีสองก้อนมาดูจากโจทย์ที่อาจารย์กำหนดให้ อาจารย์ฟังก์ชันตัวเศษของอาจารย์ก็คือตัว dx เราก็จะแปลงเป็นฟังก์ชันตรีโกณก้อนด้านล่าง ก้อนด้านล่างของอาจารย์ก็คือที่อาจารย์แยกตัวประกอบมาได้แล้วว่าอยู่รูปแบบไหน มาดูก้อนที่หนึ่งอาจารย์ก็จัดการให้หนูหา dx จัดการเลยก็คือก้อนสีฟ้า เวลาเราหา dx หาจากไหนก็คือหาตัวกรอบสีแดง เพราะเรารู้ว่าโจทย์ที่อาจารย์ให้อยู่รูปแบบที่สองดังนั้น x ของอาจารย์เท่ากับสอง tan theta บวกสอง เกิดขึ้น อาจารย์ก็ take diff เข้าไปแล้วก็เทียบกับเซตาจัดการเหมือนตัวอย่างที่หนึ่งเลย แล้วก็ take เหมือนกันสอง tan theta บวกสองกันนี้ diff ทางซ้ายทางขวากันนั้นซ้ายก็เป็น dx by d theta ด้านซ้ายไม่ต้องไป diff นะคะ เรา diff แค่ด้านขวากันเราเราก็สามารถดึงเลขสองมาข้างนอกได้ ก็เป็นสองแล้วก็ diff diff อะไรเอ่ย diff tan theta บวกสองเราจะกลายเท่ากับ dx by d theta เท่ากับสอง diff tan theta กลายเป็นออกมาเป็น sec theta diff tan ได้ sec กำลังสอง theta diff บวกสองกลายเป็นศูนย์ dx by d theta เท่ากับสอง sec กำลังสอง theta อาจารย์ต้องการ dx เดียวอาจารย์ต้องการ dx เดียวก็ dx เท่ากับสอง sec กำลังสอง d theta นี่ก้อนสีฟ้าเราได้เรียบร้อยแล้ว ต่อไปมาดูก้อนเหลืองต่อไปก็คือก้อนเหลืองก็คือ x มาดูจานลอกนะ x ลบสองกำลังสองบวกกับสี่ทั้งหมดยกกำลังสองส่วนสอง อาจารย์ก็ใช้ตัวตั้งต้นก็คือกรอบสีแดงคือ x เท่ากับสองแทนเซตาบวกสอง อาจารย์ก็ขออนุญาตเอาตัว x ใส่เข้าไป ตรงไหนมี x แทนด้วยสองแทนบวกเซตาบวกสอง อาจารย์ก็จะกลายเป็น ตัวนี้ก็เป็น วงเล็บมันต้องไปยุ่งมัน แทนเข้าไปเป็น สองแทน เซตาบวกสองทั้งหมด ต้องมีลบสองด้วยอย่าลืมลบสองทั้งหมดยกกำลังสองบวกกับสี่ ในวงเล็บที่ตัดได้คือบวกสองลบสองเราก็จะเหลือปุ๊บ สองแทนเซตาทั้งหมดยกกำลังสองบวกสี่ ก็จัด อยู่รูปให้สำเร็จรูปข้างในสองกำลังสองเป็นสี่แทนกำลังสองเป็นแทนกำลังสอง เป็นแทนกำลังสองเซตาบวกสี่ สังเกตเราจะมีสี่เป็นตัวร่วมก็ดึงสี่มาข้างนอก ดึงสี่มาข้างนอกได้ บอกครูอาจารย์ กำลังสองส่วนสองนี้เราไม่ใส่ได้ไหมสองกำลังสองส่วนสองเป็นหนึ่งก็ได้เหมือนกัน อาจารย์ก็ดึงสี่ออกมาเป็นดึงปุ๊บก็จะเหลือ แทนกำลังสองเซตาบวกหนึ่ง อันนี้ จากเอกลักษณ์ตรีโกณก็บอกว่ายังไงเอ่ยก็บอกว่า หนึ่งบวกแทนกำลังสองเซตาเท่ากับเซกกำลังสองเซตา อาจารย์ก็ได้ออกมาเป็นสี่จะได้ออกมาเป็น เซกกำลังสองเซตา ทั้งหมดยกกำลังสองส่วนสองอาจารย์ก็ จัดการให้เรียบร้อยก็เป็น สี่เซกกำลังสองเซตา อาจารย์ก็ได้แล้วว่า ทั้งก้อนที่อาจารย์ได้คือ x ลบสองกำลังสองบวกสี่ทั้งหมดยกกำลังสองส่วนสองได้เท่ากับสี่เซกกำลังสองเซตา เอาทั้งสองก้อน ไปใส่ในฟังก์ชันที่เป็นตัวแปร x อาจารย์ก็จัดการลอกโจทย์ปุ๊บ ตรงนี้เป็น dx ส่วนด้วย ที่เราแยกตัวประกอบเมื่อกี้ ว่าอยู่รูปแบบไหน อาจารย์ก็แทน dx ของอาจารย์ได้ออกมาเป็น สองเซกกำลังสองเซตา ส่วนด้วยตัวนี้จะได้มาเป็น สี่เซกกำลังสองเซตา สังเกตตัดกันได้หน้าตาเหมือนกัน ก็จะเหลืออะไรเอ่ยก็เป็นเหลือมาเป็นสองส่วนสี่ d เซตา เราสามารถดึงค่าดึงตัวเลขออกมาข้างนอกได้ กับ สองส่วนสี่ อินทิเกรต d เซตา ต่อไป อาจารย์ก็อินทิเกรตมา สองส่วนสี่อินทิเกรต d เซตาได้มาเป็นเซตาแล้วก็ใส่บวกสี่เพราะอินทิเกรตแบบไม่มีขอบเขต แปลงเซตาตัวนี้ให้อยู่รูปตัวแปร x การการจะแปลงมาลองดูเริ่มต้นก็บอกว่า ตัวกรอบตั้งตั้งต้นก็บอกว่า x เท่ากับสองแทนเซตาบวกสอง จากนั้นก็บอกว่าจะ x เท่ากับสองแทนเซตาบวกสอง การนี้อาจารย์ขอย้ายนะอาจารย์ต้องการแทนเซตาเป้าหมายคือ ปลายทางอาจารย์ต้องการแทนเซตาเท่าไหร่ ก็เป็นจากบวกสอง อาจารย์ย้ายมาเป็น x ลบสองเท่ากับสองแทนเซตา การนี้ต้องการแทนเซตาก็เป็น x ลบสองส่วนสองแทนเซตา เพราะฉะนั้นอาจารย์ได้แทนเซตาออกมาเท่ากับ x ลบสองส่วนสองอาจารย์ต้องการเซตาโจทย์คือโจทย์ต้องการหา เซตา ก็เซตาเดียวคือใส่ arc เข้าไปเป็น arc แทน x ลบสองส่วนสอง อาจารย์ก็จะได้คำตอบมาว่าข้อนี้ตอบ สองส่วนสี่ arc แทน x ลบสองส่วนสองแล้วก็บวกกับ c เกิดขึ้น ไปดูคำตอบว่าเราได้ตรงกันไหม อ่ะโอเคตรง ก็จบตัวอย่างที่ สาม